ต่อไปข้อที่ สิบห้า ถามว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมวัฒนธรรมไทยปัจจุบันนี้มาจากปัจจัยอะไรเป็นสำคัญ ในวันนี้เราหนีอะไรไม่พ้นทุกคนเราหนีไม่พ้นเรื่องสื่อ ใช่ไหมแป๊บหนึ่งเราก็จะ ท่องโลกโซเชียลแล้วถูกปะหรือตื่นขึ้นมาต้องเช็คก่อนเลยใช่ไหมว่า ไลน์ เป็นยังไงบ้างนะ ไอ จี มีใครมา follow เราเพิ่มไหมวันนี้มีใครมากดไลค์เราเพิ่มไหม Facebook Twitter อะไรทั้งหลายแหละพวกนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้แบบเนี้ยหรืออะไรตอนบางเวลาว่างแล้วก็ต้องเข้า Netflix นะดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะเข้าไปดูอะไรนะหนังจีนหนังเกาหลีหนังฝรั่งซีรีส์ต่างๆเพราะฉะนั้นแบบนี้คิดว่ามันคืออะไรที่ทำให้สังคมเราเปลี่ยนมันก็คือตัวไหนทุกคนมันคงไม่ใช่ต้านแนวคิดตะวันตกถูกไหม แล้วมันคงไม่ใช่การปรับตัวของศาสนาแล้วมันคงไม่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจฐานรากชุมชนเลยพวกนี้ นะตอบอะไรดีเหลือสองกับสี่ ตัวที่ทำให้เราแกว่งไกวเปลี่ยนไปเร็วที่สุดก็คือตัวนี้ทุกคนโลกาภิวัตน์ แปลว่าการหมุนไปของโลกแบบไร้พรมแดนโลกเราแคบลงโลกเราคือแต่ก่อนเนี่ยอยากดูซีรีส์เกาหลีทีก็ต้องรอการนำเข้าของช่องต่างๆในบ้านเราอะนึกออกไหมและนำเข้ามาก็ต้องรอภาคอีกเผลอๆก็ดองเอาไว้แต่วันนี้เราสามารถที่จะดูซีรีส์เกาหลีชนกับคนเกาหลีดูได้เลยเห็นปะแล้วก็พร้อมกันทั่วโลกแปลไม่ออกก็ไม่สนฉันก็จะขอดำน้ำดูไปก่อนอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือโลกาภิวัตน์ globalization แล้วก็คือทุนนิยมเสรีก็คือโลกมันไร้พรมแดนเพราะฉะนั้นการหลั่งไหลของทุนน่ะมันก็จะหลั่งไหลได้อย่างเสรีนึกออกไหมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เงินเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าเธอเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ย center ของยูทูบเบอร์เนี่ยก็คืออยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเวลาเธอได้เงินมาเธอก็สามารถรับเงินจากต่างประเทศได้ไงเห็นปะเนี่ยคือการเคลื่อนไหวของทุนที่มันไหลอย่างเสรีคำตอบคือข้อที่สี่ไงโลกาภิวัตน์แล้วก็ทุนนิยมเสรี